วันนี้เราจะมาระบายสีดอกพุดซ้อน มีกลีบดอกที่ทับซ้อนกัน เดี๋ยวเราจะมาเขียนเทคนิคในการเว้นเนื้อกระดาษของดอกไม้ เพื่อเขียนดอกไม้สีขาวกันนะคะ เขียนโครงสร้างวางตำแหน่งรวมๆไว้คร่าวๆ จากนั้นก็อันนี้จะเป็นถึงเริ่มร่างคร่าวๆไปก่อนนะ อย่าเพิ่งเก็บรายละเอียด วางตำแหน่งวางทิศทางของกลีบดอกและใบไปคร่าวๆ หลังจากนั้นก็เริ่ม ใส่รายละเอียด หลังจากเราร่างรูปเสร็จแล้ว เราก็เริ่ม ลงสี จะลงในส่วนที่เป็น background สีน้ำเงินผสม หรือว่าเอาสีเขียวก็ได้นะ สีเขียวผสมสีเหลืองหน่อย ระบายไปตรงส่วนที่เป็นใบที่อยู่ด้านหลัง แล้วก็ใช้น้ำช่วยให้มันกลืนไปกับกระดาษสีขาว แยกรูปกับพื้นให้เห็นชัดๆ ค่อยๆเน้นไปเรื่อยๆ เน้นได้สีอ่อนๆนะ ทับๆไปทีละชั้น เดี๋ยวเขาจะเข้มขึ้นมาเอง อย่าใจร้อนใช้สีเข้มนะ